วันนี้พามาชม นะครับมะละกอนะครับ ของผมนะครับ นี่กำลังออกเลยนะครับผม ดกขนาดพี่น้องเอ้ย ครับ เป็นทุกกิ่งทุกก้านเลยครับอันนี้เหมือนมะมะละกอแคะครับนี่ <laughs> แปลกลูกเล็กๆครับเหมือนมะละกอแคะ นะครับผม นี่ครับ ก้านดำๆน่าจะเป็นพันธุ์แขกดำนะครับ ดูครับเป็นทุกดอกนะครับทุกกิ่งเลยครับผม มันอยู่ใกล้คนเนาะ คักขนาดพี่น้องเอ้ยนะครับ กับสวนน้อยๆของเรา วันนี้แดดจัดมากเลย เมื่อวานฝนตก นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นอย่างหน่วยแค่ๆเนาะ สีบ่พอน้ำบ่ลักษณะเหมือนกันไม่พอน้ำบ่ รากมันก็ขึ้นในดินนะครับผม สงสัยลงบ่ได้ลงดินได้ดินบ่ได้มั้ง โอ้อยู่ข้างบนนี่ แต่ว่าดกครับพี่น้องนี่ก็ ซิ่งๆกันอยู่ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม มะละกอของเรา พริกนี่งามครับครับพี่น้องพริก เดี๋ยวเราไปดูพริกก่อน พริก ได้ปุ๋ยได้ยังงามขนาดเลยครับผม อออกดอกแล้วนั่นน่ะกำลังออกดอกแล้วสิได้กินพริกแล้ว หลายต้นครับ ปลูกไว้หลายต้นมะเขือเทศออกผลแล้วครับมะเขือเทศ ขนาด ส่วนมะเขือต่างๆนั้นกินตลอดครับ มะเขือเปราะฝั่งนู้นก็สุดยอด เดี๋ยวไปดูอ้อมไปดูมะเขือเทศมะเขือเปราะมะละกอนี่บ่ต้องห่วงครับ ได้ผลดีมะละกอ เมื่อวานฝนตกครับ ก็เลยทำให้ชุ่ม นี่มาดูมะเขือเทศครับ สีได้ใส่ตำมะฮุงครับพี่น้องนี่ บ่ทันสุกแล้วครับ พันธุ์นี้ใส่ส้มตำ นั่นครับพี่น้อง มะเขือเทศ ของเรา แน่นอนแล้วก็นอนแน่ อู้ต้นนี้ใบ อ้าต้นหักบ่นี่ อืมต้นหักรับน้ำหนักบ่ไหว แต่ก็บ่ได้ตายครับ นี่ครับออกผล เด็ดๆกับสะระแหน่ครับกินกับก้อย ในการครับต้นหอม ที่เราปลูกไว้นะครับ ผักกินกับก้อยก็บ่ต้องเอาไกลครับผม นี่เลยครับพี่น้อง มะเขือเปราะ ดูแลรดน้ำอย่างดีมันก็ ออกผลครับผม นี่ครับ ลูกงามๆให้เรากิน ถ้าอยากซุปอยาก ทำซุปมะเขือกันนี่เลยครับมะเขือยาว คือบ่อยากยาวปานใดตัวนี้ นะครับโอ้มีกินมีตลอดลุ้นอยู่ก็คือมะพร้าวนี่แหละครับ ยังบ่ออกห่วงออกหมากเลย สำหรับสวนน้อยของผม มีกับทุกอย่างผักแพรวก็มีด้วยพี่น้องเออ พามาเลาะชมสวนหน่อย บักพริกนี่ครับกำลังได้รุ่นครับ นี่ออกดอกคักขนาดเลย มะเขือนี่พอดีกินนี่มะเขือนี่ นี่ครับพี่น้อง อ่อนปันยังนี่กรอบเลย มะเขือเปราะมะเขือเทศ สองต้นนี่คืองามแต่ต้นมันกำลังออกดอกครับพี่น้อง กลุ่มที่เป็นผลอะไรก็มีครับ มันอยู่ใกล้น้ำรดน้ำทุกวันได้กินพี่น้อง ขาดน้ำบ่ได้เด้อพืชผักครับ ครับผมประมาณนี้ครับ สวนของเฮาก็ได้มีอยู่ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง มะพริกกำลังได้รุ่นครับมะพริกนี่งามครับ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆครับตามหาเวลาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ